สำหรับวิธีเล่นเนี่ยเราจะต้องเลือกนะครับว่าจะให้ตัวไหน วิ่งตามเรานะครับ แล้วก็เลือกระดับความยาก สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือวิ่งเก็บเหรียญพวกนี้นะครับ จำนวนทั้งหมดสิบเหรียญเราก็ชนะ จะมีสามจุดนะครับที่ อาจจะต้องรีบเก็บนิดนึง เราจะไปจุดแรกกัน จุดแรกจะอยู่ห้องนี้นะครับ ชั้นแรก ชั้นล่างสุดเลย จุดที่สองนะครับจะอยู่ชั้นสามห้องเล็กๆ ห้องนี้นะครับ พอเราเก็บปุ๊บ เราก็มุดลงข้างล่าง ลงยิมแบบนี้นะครับ พอครบเจ็ดเนี่ย มันจะแสดงตำแหน่ง ของเหรียญอีกสามเหรียญที่เหลือนะครับ แล้วก็จุดที่สาม ที่เราจะต้องรีบเก็บนะครับ ก็คือบนหลังคา มันจะมีบันไดขึ้นอยู่ตรงบันได เมื่อกี้นะครับ นี่คือสามจุดนะครับ ที่ต้องรีบเก็บ ส่วนที่เหลือเจ็ดเหรียญเนี่ย ก็คือจะอยู่ตามทางเดินนะครับ เราสามารถวิ่ง เก็บได้เลยระหว่างทาง พอครบสิบนะครับ เราก็ชนะแล้วนะ ถ้าเราเล่นจนจำจุด เก็บเหรียญได้เนี่ย ก็ง่ายแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการวิ่งไวนะครับ ปกติเราจะวิ่งแบบนี้นะ แต่ถ้าเรากดปุ่มกระโดดไปด้วยนะครับ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเรา ปล่อยมันวิ่งไปแบบเนี้ย เห็นไหม มันก็เหนื่อย ถ้าเรากระโดดขึ้นไปบนกล่องแบบนี้นะครับ มันจะหยุดตามนะ พักเหนื่อยนะครับ พักเหนื่อยแล้วก็ หาทางวิ่งต่อไป ครับแบบเนี้ย กล่องที่อยู่ตาม ทางเดินนะครับ